สวัสดีค่ะเด็ก็
สวัสดีค่ะเด กๆ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณครูอ้อค่ะ
ๆแล้วก็คุณครูเอิงค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูเอิงสงสัยไหมคะว่าวันนี้คุณครูอ้อมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำ
วันนี้กิจกรรมที่คุณครูนำมาให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือกิจกรรม Brain Gym นั่นเองค่ะ
แล้วเด็กๆสงสัยกันไหมเอ่ยว่ากิจกรรม Brain Gym นะคะ มีลักษณะเป็นแบบไหน วันนี้นะคะ กิจกรรม Brain Gym ของคุณครูอ้อนะคะ ก็จะเอามาให้เด็กๆทำทั้งหมดกี่ท่าคะครูเอิง
มี3ท่าด้วยกันค่ะครูอ้อ
เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่า3ท่านี้มีท่าอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
งั้นเราไปเริ่มท่าที่1กันเลยค่ะ
ท่าที่1นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนำมือขึ้นมาสองข้างแบบนี้ค่ะ ข้างขวานะคะให้จับที่จมูกค่ะ ส่วนข้างซ้ายนะคะ ให้จับที่หูขวาค่ะ จากนั้นนะคะให้ปล่อยมือออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำข้าง ซ้ายนะคะ จับที่จมูกค่ะ แล้วก็ข้างขวานะคะ จับที่หูซ้ายค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกัน5ครั้งนะคะ นับ
หนึ่ง
1 2 3 4 5 เรามาทำไปพร้อมๆกันอีก5ครั้งนะคะ นับ 1 2 3 4 5
ท่าแรกก็จบแล้วนะคะ งั้นเราไปดูท่าที่2กันเลยค่ะเด็กๆ
ท่าที่2นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนำมือขึ้นมาทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ แล้วจีบเข้าหากันแบบนี้เลย นิ้วจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนำทั้งสองข้างมาชนกันค่ะ แบมือขวานะคะ แล้วก็นำมาชนกันอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นเอามือขวาหุบลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบมือซ้าย แล้วก็นำมาชนกับมือขวานะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ 5 ครั้งนะคะ เด็กๆทำตามนะคะ นับ 1 2 3 4 5 เราจะมาทำพร้อมๆกันอีก5ครั้งนะคะ นับ 1 2 3 4 5
ท่าที่2เราก็จบลงไปแล้วนะคะ งั้นเรามาเหลือท่าสุดท้ายแล้วนะ ก็คือท่าที่3ค่ะเด็กๆ
ท่าที่3ก็ยังต้องยกขึ้นมือขึ้นทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ให้นำมือข้างซ้ายนะคะ ตบที่อกเบาๆค่ะ แล้วนำมือที่ข้างขวานะคะลูบวนที่ท้องค่ะ เราจะนับไปพร้อมๆกันนะคะ นับ 1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะให้เด็กๆหยุดนะคะ แล้วก็นำมือข้างขวานะคะ มาตบที่อกแทนค่ะ แล้วก็นำมือข้างซ้ายมาลูบวนที่ท้องนะคะ เราจะนับไปพร้อมๆกันนะคะ นับ 1 2 3 4 5 กันบ้างคะเด็กๆเราก็ทำกิจกรรม Brain Gym ครบทั้ง3ท่าแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากิจกรรม Brain Gym เนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะเลย คุณครูอ้อรู้ไหมคะว่ากิจกรรม Brain Gym เนี่ยมีประโยชน์ยังไงกันบ้าง
คุณครูอ้อรู้ค่ะกิจกรรม Brain Gym นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ จะทำให้สมองของเด็กๆนะคะ ทั้งซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวานะคะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็ทำให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิมากขึ้น มีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะครูเอิงกิจกรรม Brain Gym มีส่งเสริมให้เด็กๆ ได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกิจกรรม Brain Gym เนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะเลย
ถ้าเด็กๆได้ทำกิจกรรมแล้วนะคะ รบกวนคุณผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆนะคะทำกิจกรรมด้วยนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของคุณครูเอิงแล้วก็คุณครูอ้อนะคะ ก็ได้จบลงแล้ว คุณครูเอิงและคุณครูอ้อนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย